สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็โหเตรียมดินนะครับผมไถปลูกมันสำปะหลังครับ นี่เลยนี่เลยใช้ผานสี่ก่อนครับผม แล้วค่อยแปรทีหลังครับ ไปต่อครับไปต่อครับ โอ้ไหวเปล่าไหวเปล่า40แรงยังไหวอยู่นะครับผม ไปต่อต่อยาวๆเลยครับ นี่ครับโอ้โหดินพุ่งดีครับ ไปต่อยาวๆครับผม นี่เลยนะวันนี้ก็ฝนก็ครึ้มมาอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่า ไถเสร็จไหมวันนี้ ก็เร่งรีบเลยครับผม นี่ครับนี่ครับโอ้โห ฟ้ามืดอึมครึมมาแล้วนะครับนู่นครับท้องฟ้าข้างบน โถโถโถขึ้นเลยแล้วเนี่ย โอ้ยข้ามคันนาเลยครับ โอ้ยเล่นเอาแบบนี้เลยเนี่ยโอ้โหเซียนเกิน มาครับ พุ่งๆนะครับ ว่าท้องฟ้าวันนี้ก็มืดตึ๊บครับ นู่นนะครับฟ้ามืดมาเลยครับ ท้องฟ้าครับผมวันนี้จะไถเสร็จไหม เสร็จไม่เสร็จไม่รู้ก็ต้องเสร็จแล้วครับ นี่ครับพื้นที่มาครับ ยาวๆครับยาวๆ นี่เลยครับโอ้โห40แรงครับท่อซิ่ง ลุยผานสี่ครับ ดินเป็นดินทรายแกบนะครับเข้าดีครับ เข้าลึกๆอย่างนี้เลยครับ ดินพุ่งดีครับผม นี่เลยครับนี่เลยโอ้โห คนขับนี่เซียนจริงๆครับผม ดูวิธีกลับรถแบบเซียนๆของเขาครับ นี่เลยครับคอยดูนะครับ โอ้โห เหยียบเบรกข้างนึงแล้วหมุนตัวครับ ไปต่อครับ นี่ครับข้างๆมีวัวมาดูด้วยครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ